สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามการแก้ปัญหาและป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกพื้นที่การรถไฟกันบ้าง ล่าสุดผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ลงพื้นที่ ติดตามการปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณพื้นที่ริมทางรถไฟ สายตะวันออก ระหว่างสถานีมักกะสันถึงคลองตัน หวังป้องกันการบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ และสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามและปลอดภัย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิรุต มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้บริหารรถไฟ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ริมทางรถไฟ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างการรถไฟ ภาคเอกชน ชุมชน และประชาชนในพื้นที่ บริเวณริมทางรถไฟสายตะวันออก ระหว่างสถานีมักกะสันถึงคลองตัน บริเวณทางผ่านเสมอระดับถนนนารายณ์ร่วมพิพัฒน์ถึงทางผ่านเสมอระดับถนนซอยศูนย์วิจัย เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามและปลอดภัย ป้องกันการบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ตามนโยบายของกระทรวงคมนาคม ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกด้วยว่า ตามที่กระทรวงคมนาคม มีนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคม เร่งพัฒนาพื้นที่โดยรอบโครงการพื้นฐาน ให้มีทัศนียภาพที่สวยงาม ร่มรื่น เพื่ออำนวยความสะดวกและส่งเสริมการเดินทาง ระบบขนส่งสาธารณะ ภายใต้แนวคิด คมนาคมสีสันสร้างสรรค์ประเทศไทย การรถไฟได้รับนโยบาย และมีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่สองฝั่งถนน เขตทางรถไฟ ให้มีความสวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย สอดรับกับโครงการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ที่ดำเนินการแล้วเสร็จและเปิดให้บริการไปแล้ว สำหรับโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณพื้นที่ริมทางรถไฟ สายตะวันออก ระหว่างสถานีมักกะสันถึงคลองตัน บริเวณทางผ่านเสมอระดับถนนนารายณ์ร่วมพิพัฒน์ถึงทางผ่านเสมอระดับถนนซอยศูนย์วิจัย มีระยะทางการดำเนินการปรับปรุงทั้งสิ้น ห้าร้อย เมตร คิดเป็นพื้นที่ประมาณ สองพัน ตารางเมตร โดยมีการพัฒนาพื้นที่เพื่อส่งเสริมทัศนียภาพและเพิ่มความสวยงาม ร่มรื่นด้วยการปลูกหญ้า พันไม้ประจำถิ่น พร้อมมีการจัดระเบียบพื้นที่จัดเก็บขยะมูลฝอย ติดตั้งระบบไฟส่องสว่าง ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัย มีบรรยากาศที่สดชื่น สร้างความร่มรื่นแก่ผู้ใช้บริการ ทั้งนี้การรถไฟยังเตรียมดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่บริเวณโดยรอบโครงสร้างพื้นฐานของรถไฟตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม รวมถึงป้องกันไม่ให้มีการบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์ ตลอดจนเป็นการสร้างความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่อยู่อาศัยในบริเวณดังกล่าว และประชาชนที่ใช้เส้นทางในการเดินทางสัญจร รวมถึงการส่งเสริมให้ประชาชนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพิ่มเติมมากขึ้นด้วย ครับปัญหาการบุกรุกที่ดินของการรถไฟ จนกลายเป็นแหล่งเสื่อมโทรม กลายเป็นปัญหาเรื้อรังมานาน ซึ่งสาเหตุสำคัญคือการปล่อยปละละเลยของผู้บริหารการรถไฟที่ผ่านๆมา นอกจากจะทำให้การเดินทางไม่ปลอดภัยแล้ว ยังทำให้สภาพบ้านเมืองดูไม่เป็นอารยะ ในทางกลับกันการเร่งปรับปรุงภูมิทัศน์พื้นที่ริมทางรถไฟ ให้ดีเป็นระเบียบสวยงาม ก็จะกลายเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชน และสามารถจูงใจให้ประชาชนหันมาใช้บริการรถไฟมากขึ้นได้ ซึ่งการรถไฟควรเร่งจัดการปัญหานี้อย่างเร่งด่วนในพื้นที่อื่นๆด้วยครับ หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ รบกวนกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดชมทุกคลิปเด็ดครับ